สวัสดีเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะ กิ่งก็จะมาชวนเพื่อนๆคุย ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยที่กิ่งจะมาคุยนะ ก็คืออยากจะมาชวนคุย ในเรื่องที่ว่า เมื่อคนเราอ่ะยืนกันคนละจุด มุมมองของคนเรามันก็แตกต่างกัน นี่ไง เพื่อนๆดูด้านหลังของเรานะ ด้านหลังของเราอ่ะ มันจะเป็นภูเขาใช่ไหม แล้วตรงสีขาวๆตรงเนี้ย เห็นปะ มันก็จะเป็น เหมือนกับ เหมือนเป็น ที่ที่หนึ่งที่มันไม่มีต้นไม้เขียวๆอ่ะ ปกติมันจะเขียวทั้งลูกใช่ไหม แต่เรามองไปที่จุดนี้ มันก็คือจุดที่ ไม่มีต้นไม้ซึ่งมันเป็นหินสีแดงๆ แล้ว ตาของเราอ่ะ ก็มองไปที่จุดจุดนี้ เราก็เลยเห็น ด้านหนึ่งของเขาอ่ะ มันเป็นสีแดงแบบนั้น ที่มันเป็นหินสีแดง แล้วก็เห็นต้นไม้เขียวๆ แต่เพื่อนๆลองนึกดูนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยืนคนละจุดกับกิ่งใช่ไหม เหมือนกิ่งยืนจุดนี้กิ่งก็เห็น หินนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆไปยืนด้านหนึ่งอ่ะ เพื่อนๆอาจจะเห็นหินพื้นที่ที่เป็นหินมากกว่านี้ หรือว่าอาจจะเห็น พื้นที่ที่มี ต้นไม้ปกคลุมเขียวหมดเลยก็ได้ ใช่ไหม นั่นแหละทุกคน มันก็เป็นเพราะว่า เรามองภูเขาลูกเดียวกัน แต่ว่า มัน ก็สื่อสารออกมาไม่เหมือนกัน ถ้ากิ่งบอกว่า เออ เนี่ย กิ่งอะเห็นอันนี้นะ เห็นหินสีแดงนะ แต่เพื่อนอีกคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงจุดนู้นน่ะ เขาก็บอกว่า ไหนไหนไม่เห็นจะมีเลย สมมุติว่าฝั่งนู้นไม่เห็น ไม่มีนะคะ เราก็เลยถกเถียงกัน กิ่งก็เถียงกับเพื่อนว่า เอ้ย แต่ฉันเห็นมันมีนะ แต่เพื่อนก็เถียงบอกว่า ก็มันไม่มี แล้วมันไม่มี มันจะมีได้ยังไง อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วกิ่งก็เถียงกันไป เถียงกันมาอยู่อย่างนั้น ก็ไม่รู้จักจบ ไม่รู้จักสิ้น สุดท้ายอาจจะเกิดแบบว่าเราอาจจะทะเลาะกัน แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วก็ได้ นี่แหละที่กิ่งจะมาชวนคุยว่า ทำไมแบบว่ามุมมองที่เรามองอะ ความคิดเห็นน่ะที่มันแตกต่างกันน่ะ มันเป็นเพราะอย่างนี้ไง มันเป็นเพราะว่าเราอะยืนกันคนละจุดกัน แต่ถ้าเหมือนกับว่า สมมุตินะ สมมุติว่าเพื่อนคนนั้นน่ะ เคยมายืนที่เดียวกับกิ่ง แล้วเขาก็เห็นสิ่งนี้เหมือนกิ่ง แล้วเขา ก็ ขยับขยายเขาเคลื่อนที่ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของภูเขา เขาไม่เห็นแต่พอกิ่งบอกว่าเอ้ยเธอด้านหนึ่งอ่ะด้านเนี้ยที่อยู่ตรงกันข้ามกับของเธออะมันมีหินสีแดงแดงนะ เขาก็บอกอ๋อ เพื่อนหญิงก็บอกว่าอ๋อนึกออกแล้วเราเคยเห็นแสดงว่าเพื่อนคนนั้นอ่ะเขาก็เคยผ่าน จุดจุดนั้นหรือว่าเขาอ่ะเคยมายืนอยู่จุดเดียวกับจุดเรา มันทำให้เขาอ่ะเข้าใจเราเห็นอกเห็นใจเราถ้า เราอยู่ในสังคมอันเนี้ยมันก็เหมือนกันว่า ถ้าคนคนหนึ่งที่แบบว่าเขาไม่เข้าใจ ในตัวเรา มันก็ไม่ได้ผิดนะคนสมมุติว่าเราไปเจอใครแล้วเขาไม่ได้มาเข้าใจเรา เหมือนที่เราเป็นอย่างเงี้ยคือบางครั้งอ่ะเราก็อย่าไปถือโทษอย่าไปโกรธเขาเพราะว่าเขาไม่ได้มายืนตรงจุดเดียวกับเราเขาไม่ได้รับรู้ปัญหาอะไร ของเรา ความสุขความทุกข์เพราะว่าบางครั้งเขาก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอด 24 ชั่วโมงใช่ไหม บางครั้งเขาก็ไม่เคยยืนในจุดเราเขายืนที่จุดของเขาแค่จุดเดียวอะไรเงี้ยมันก็ทำให้การเข้าใจอ่ะ มันก็เลยแตกต่างกันมันไม่เหมือนกันกับคนที่เขาเคยผ่านจุดจุดนั้นมาแล้วก็พอมาพูดกัน บางคนเคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคนถึงเข้าใจและทำไมบางคนถึงไม่เข้าใจในเรื่องเรื่องหนึ่งที่พูด บางคนก็ไม่เคยผ่านประสบการณ์อะไรมา บางคนก็เคยผ่านประสบการณ์มา แต่บางคนฟังเรื่องเรื่องนี้แล้วแบบเก็ต เพราะว่า เขา อาจจะมี IQ ดี หรือว่าบางคนอาจจะมี EQ ดีทางด้านศิลปะเขาอาจจะไม่เข้าใจเรื่องเรื่องนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรผิดหรือว่ามันไม่มีอะไรถูกเลย ก็สรุปแล้วว่า ชีวิตไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก ใช่ไหมพี่ปากดำ อุ๊ย พี่ปากแดงนี่นา จำชื่อสลับทุกที มาแล้วมาแล้ว เราอะนะเคยมองว่า ชีวิตมันคือแบบความสมบูรณ์แบบที่สุด ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ perfect professional ทุกคน มันก็จะทำให้เรารู้สึก fulfill ถูกไหม แต่ พอมองมุมมองกลับกันนะทุกคน บางทีการที่แบบว่า perfect ไปอะไรเงี้ย ในบางมุมนะ เราก็มองว่าบางมุมอ่ะ มันก็ตึงเกินไปนะ แต่ถ้าเกิดแบบ ชิลเกินไปมันก็หย่อนเกินไป ก็นึกถึง พิณสามสายขึ้นมา เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยถ้าเรามาเชื่อมสิว่า สายที่อยู่ตรงกลางมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดมันก็ไม่ได้มีอะไรถูกมันก็แค่เนี้ย มันก็แค่นี้เองแล้วก็ เหมือนปัญหาต่างๆเนาะที่เข้ามาพัดผ่านไปแล้วก็พัดผ่านมาอะไรเงี้ยเราก็มองว่า ถ้าเกิดว่า เรามัวแต่ยึดติดกับจุดที่เรายืนอยู่อะยึดติดในความคิดของเราเพียงแค่อย่างเดียว เราก็มองว่าแบบบางครั้งอะ มันเหมือนกับ ในบางสถานการณ์มันก็ทำให้เกิดความทุกข์ได้เหมือนกันแต่พอเราเข้าใจว่า อ้อยืนในจุดที่ต่างกันความคิดเห็นแตกต่างกัน ก็ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปชีวิตมันก็ไม่ได้ยาวอะไรมากมายอะไรเงี้ยเราก็มองว่าถ้าเกิดว่า มองเป็นจุดที่ยืนแบบนี้แล้วก็ adapt กับเหตุการณ์ ต่างๆในชีวิต ถ้าเกิดมองในมุมแบบนี้นะเราก็มองว่าเฮ้ย ถ้าคิดแบบนี้ มันรู้สึกว่ามันก็เบาขึ้นนะเบาขึ้นเบาขึ้นสบายขึ้น และนี่ก็อาจจะเป็นมุมมองประสบการณ์ที่เราก็อยากจะเปิดแล้วก็อยากจะมาชวนคุยกับเพื่อนๆเราคิดว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกเบาขึ้นได้เมื่อเจอสถานการณ์อะไรต่างๆในชีวิตที่ รู้สึกว่ามันไม่โอเค แล้วก็อาจจะยึดติดในจุดยืนของตัวเองมากเกินไปอะไรเงี้ย ก็ ลองชวนคุยเรื่องนี้ และนี่ก็ เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่วันนี้เราก็ ตอนแรกว่าไม่มีอะไรเลยนะ แล้วอยู่ดีๆมันก็คือแบบ ปิ๊งขึ้นมา ปิ้ว นี่ จะไปเล่นกับพี่ปากดำแล้ว <laughs> พี่ปากดำบายบายเพื่อนๆเร็ว บายบายค่ะ บายบาย ไปแล้วค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ดูสิ พี่ปากดำไม่รู้ไปโดนอะไรมาเลือดออกเต็มเลยอ่ะ นั่นไงเลือดออก ไปโดนอะไรมาจ๊ะ พี่ปากดำ หืม ไปเล่นซุนที่ไหนมา ทำไรล่ะ ฮะ เลียเท้าเฉย ฮะ ไหนจับมือสิเอ้ย เอ้า เลอะเทอะแล้วเนี่ย เอ้า สวัสดีค่ะ